เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยาของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ด้วยซอฟต์พาวเวอร์ นายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วย รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้ง 3 ท่าน นายธนภัทร ณ ระนอง นายนพดล จอมเพชร นายผดุงศักดิ์ อิ่มเอิบ นายสันติ จัตุพันธ์ ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ และนักเรียนร่วมขบวนแห่จูราสสิคแฟนซี จำนวน 4 ขบวน ณ วัดสว่างคงคา อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เคลื่อนขบวนแห่มายัง ณ ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า จากนั้น นายสนั่น พงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นประธานพิธีเปิดงานมหกรรมจูราสสิคปาร์ค ร้อยแก่นสารสินธุ์ ณ ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า ทั้งนี้สืบเนื่องจากเขตอุทยานธรณีกาฬสินธุ์ครอบคลุมพื้นที่จำนวน 7 อำเภอ คืออำเภอสหัสขันธ์ อำเภอคำม่วง อำเภอสมเด็จ อำเภอห้วยผึ้ง อำเภอกุฉินารายณ์ อำเภอนาคู และอำเภอเขาวง ซึ่งมีความเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดในกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง หรือกลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสิน